40 ปีแห่งการสร้างมืออาชีพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับ ได้เวลานวัตกรรมของท่านครับ วันนี้ Innovative Variety มาพบกับท่านผู้ชมด้วยงานดีๆ ด้านนวัตกรรมการบริหารคนครับ การบริหารคนที่ถือว่าเป็นทรัพยากรพื้นฐานขององค์กรต่างๆ ตั้งแต่ SME ขนาดเล็กจนขนาดใหญ่ แน่นอนครับ การรบกับคน การให้ขวัญกำลังใจเกี่ยวกับคนเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ นั่นคือรายการในตอนแรกครับ ตอนที่ 2 ครับ ยานยนต์ประหยัดพลังงานครับ เป็นเรื่องราวที่สำคัญมากในยุคของราคาพลังงานที่สูงขึ้น วันนี้คณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี จะพาท่านไปพบกับยานยนต์ประหยัดพลังงานที่มีคุณค่าทางนวัตกรรมอย่างไร แน่นอนครับ 2 ช่วงทั้งคนทั้งยานยนต์ Innovative Variety เตรียมไว้ให้กับท่านผู้ชมแล้วครับ ตามเรามาแล้วครับเราพร้อมแล้วครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ
Innovative Talk วันนี้ครับ ผมสรากุลสุโขทมียังคงดำเนินรายการและพบปะพูดคุยกับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องทรัพยากรพื้นฐานในการบริหารงานของในองค์กรต่างๆ ซึ่ง SME ในปัจจุบันมีความสัมพันธ์และเกี่ยวข้องมากครับกับการบริหาร M 4+1 หรือ 5M ในวันนี้ครับ ซึ่งทรัพยากรพื้นฐานในการบริหารงานนั้น M ที่ 1 ก็คือ Money คือเงินทุนครับ องค์กรที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจต้องมีเงินทุนนะครับ หลังจากนั้น M ที่ 2 ก็คือ Material หรือวัสดุที่จะต้องทำงานในองค์กร ตามมาด้วย Management หรือการบริหารจัดการ ซึ่งจะต้องทันสมัยและมีคุณภาพครับ และ M ต่อมาคือ Man หรือ Men คนนี่แหละครับ Man หรือ Men และสุดท้ายคือ Moral คือขวัญกำลังใจหรือคุณธรรม วันนี้ครับเราจะมาคุยกันประเด็นของ Man หรือ Men และก็ Moral แน่นอนครับวันนี้แขกรับเชิญในรายการของเราเป็นท่านที่มีประสบการณ์ในการสอนหนังสือในระดับปริญญาตรี และปริญญาโทมามากกว่า 10 ปีครับ ท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเกี่ยวกับคนมากครับ ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรางค์เทพศิริสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์สุรางค์ที่มาร่วมรายการกับเราครับ
ค่ะ ยินดีมากค่ะ
ครับคำถามแรกเลยครับ
ค่ะ
คนมีความสำคัญยังไงกับองค์กรครับอาจารย์ครับ
คนมีความสำคัญอย่างไรกับองค์กร
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ได้พูดเปิดประเด็นไว้นะคะ
ครับ
ว่าทรัพยากรทางการบริหารใช่ไหมคะ
ครับครับ
มี 4M
ครับ
ค่ะ 4M นั้นนะคะที่อาจารย์พูดคือคิดว่า M ที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือ M man หรือ men
แมนครับ
นั่นเองค่ะ
ครับ
เพราะคนเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนทำให้ทรัพยากรทั้งหลายประสบความสำเร็จได้
ครับถ้าไม่มีคนขับเคลื่อนแล้วก็ยากที่จะประสบความสำเร็จ
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต่อให้จบปริญญาโทปริญญาเอกมาจากที่ไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ
ครับ แล้ว moral หรือคุณธรรมพวกนี้ก็ต้องสอดคล้องกันไปด้วย
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ moral
ครับ
คุณธรรมสอดคล้องด้วยค่ะ
ครับ อาจารย์ครับ เราจะดูแลคนในองค์กรแบบ employee หรือ people ดีครับในองค์กรนี้
Employee หรือ people
ครับ
Employee ชื่อก็บอกอยู่แล้วค่ะ Employee
ครับ ครับ
ก็คือพนักงานคือลูกจ้าง
ครับ ครับ
นะคะ People ก็คืออะไรคะ คน
คน
มนุษย์ปุถุชน
ครับ ครับ
ธรรมดา
ครับ
ค่ะ ถ้าอาจารย์สรากุลเป็นลูกจ้างเนี่ยค่ะ
ครับ
อาจารย์สรากุลอยากให้ผู้บริหารเขา treat หรือดูแลคุณแบบพนักงานหรือมนุษย์ปุถุชนธรรมดาค่ะ
ถ้าพื้นฐานก็คงเข้าไป employee ก่อน ก่อนที่จะเข้าสู่
ค่ะ
people มีหลักการหรือความแตกต่างเหมือนกันยังไงบ้างครับอาจารย์ในประเด็นนี้
อ๋อพื้นฐาน ค่ะ ใช่ค่ะ คือหลักการพื้นฐานใช่ เมื่อเราเข้าไปทำงานใหม่ๆนะคะ
อืม
เราก็อยากให้เจ้าของกิจการหรือผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ครับ
ดูแลเราเปรียบประดุจ employee คือเราทำงานให้เขา
ครับ
เขาก็ต้องให้เงินเดือนเรา
ครับ
นะคะ และถ้าเขาเพิ่ม
ครับ
ให้ความสำคัญและให้การยอมรับกับเรา
ครับ
เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาด้วย
ครับ
อันนี้ค่ะ มันจะได้ใจ
คือเพิ่
พนักงานลูกจ้าง
มเงินเดือนอย่างเดียวยังไม่พอ
ใช่ค่ะ เพิ่มเงินเดือนอย่างเดียวไม่พอค่ะเพราะเงินมันก็มีวันหมดค่ะ
ครับ ครับ
อย่างความต้องการของคนเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเงินเนี่ยมันต้องการมากไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ
ครับ
ค่ะได้สมมุติได้10,000พอเดือนหน้า10,000พอเดือนที่3 10,000เอ๊ะ เดือนที่3 10,000นี่มันชักจะไม่พอแล้วค่ะ
ไม่พอกับรายจ่าย
มันอยากจะได้ <laughs> ไม่พอกับรายจ่ายค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
เนี่ยค่ะ ก็ต้องให้กันอยู่เรื่อยๆ
แสดงว่าความเป็น
นี่แหละค่ะ
employee กับความเป็น people นี่แตกต่างกันตรงการยอมรับและการให้เกียรติพนักงานตรงนี้ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ให้ความสำคัญให้การยอมรับให้เกียรติ
ครับ ครับ
ค่ะให้เขาได้มีโอกาสแสดงฝีมือหรือว่ายอมรับในความคิดเห็นของเขา
ครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ ถ้าผมเห็นในหลายบางองค์กรแล้วกันนะครับที่มี
ค่ะ
การผู้บริหาร Baby Boomer มา Gen X Gen Y มีความเหมือนและแตกต่างกันยังไงบ้างครับอาจารย์ในสไตล์การบริหารพวกนี้
ค่ะ ค่ะคือถ้าจะพูดกว้างๆก็
ครับ
ถ้าเป็น Gen Boom นะคะ
ครับ
Baby Boomers นะคะ
Baby Boomer ครับ
ก็จะเหมือนจะออกแนวว่าดูแล พนักงานเหมือนแบบคนในครอบครัวค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะแต่ถ้าเป็น Gen ใหม่ๆอย่าง Gen Y Gen Z ตอนนี้รู้จะเป็น Gen Z แล้ว มั้งคะ
Gen Z แล้วนะฮะครับ
ค่ะ เขาก็จะดูแลเหมือนกับว่าเป็น employee อะค่ะ
ครับ
คือเรามีเงินเดือนให้คุณคุณมีความสามารถมาแลกเปลี่ยนให้เราเราก็ให้เงินเดือนคุณก็จบ
อืม ครับ
เนี่ยค่ะ
แสดงว่าหลัก Baby Boomer ส่วนใหญ่จะเก่งคน
ค่ะใช่ค่ะจะดูแลคนบางครั้งก็จะดูแลไปถึงครอบครัวของพนักงานด้วยค่ะ
Gen ครับ ครับลึกลงไปเลยเอาใจใจส่งใจ
ค่ะ ใช่ค่ะเอาใจแลกใจ
ถ้าเป็นผู้ บริหารรุ่นใหม่ๆก็จะเป็นแนวเอาคอมมากกว่าคนนะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะจะเน้นเทคโนโลยีจะเน้นเอาความรู้ความสามารถมาแลกเปลี่ยนแล้วเราก็ให้เงินคุณ
ฮะ ครับ ครับ ครับแสดงว่าถ้ามีผู้บริหารทั้งสองกลุ่มคนอยู่ในนี้ก็ต้องประสาน
ใช่ค่ะต้องประสานกัน
ความแตกต่าง ใครเด่นอะไรก็ต้องใช้อันนั้นเลย
อืมค่ะค่ะ
ครับ ครับแสดงว่าการยอมรับหรือการภูมิใจการให้เขาภาคภูมิใจในผลงานตัวเองถือเป็นเรื่องสำคัญในการบริหารคนรุ่นใหม่
ใช่ค่ะใช่ใช่คนรุ่นใหม่จะเน้นให้คนเนี่ยยอมรับตัวเอง
ครับ ครับ
เน้นให้ความสำคัญกับตัวเองค่ะ
ครับ ให้เงินอย่างเดียวไม่พอ
ไม่พอค่ะต้องให้ ความสำคัญให้ใจด้วย
ครับ ครับ
ค่ะอย่างที่เคยสอนนักศึกษาระดับปริญญาโทนะคะ
ครับ
เขาก็เป็นพวกเจ้าของกิจการนะคะ
อืม ครับ
ก็เคยถามเขาค่ะว่าเออเนี่ย
อืม
ที่อาจารย์สอนคุณเนี่ยทางด้าน การจูงใจ motivation ทฤษฎีอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
คุณได้นำไปใช้ในการทำงานของคุณไหม
ครับ
ก็พูดก็อาจจะชมตัวเองนิดนึงแล้วกันนะคะเขาก็บอกว่า
ครับอ้าวชมเลยพี่
เขาก็บอกว่าใช้มากเลยครับอาจารย์
<laughs> อาฮะ
เนี่ยผมได้นำสิ่งที่เป็นทฤษฎีเนี่ยไปปฏิบัติกับ
ครับ ครับ
พนักงานในบริษัทของผม
อาจารย์เล่าให้ฟังเลยครับ
นะ ค่ะค่ะเขาก็บอกว่า อืม อย่างเขาที่บริษัทเขาอะขายผลิตภัณฑ์อะไรเดี๋ยว
ครับ
จะจำไม่ค่อยได้แล้วเอาเป็นว่าขายผลิตภัณฑ์ ชิ้นหนึ่งแล้วกันนะคะแล้วเขาก็มีพนักงานขายอะค่ะ
ครับ <coughs> ครับ
แล้วพนักงานขายเนี่ยเขาก็ออกไปดิวติดต่ออะไรกับลูกค้า
ครับ
ข้างนอกเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วเวลา การขายสิ้นสุดลงเนี่ยเขาก็เรียกพนักงานขายเนี่ยมาประชุมด้วย
ครับ
ประชุมกับเจ้าของกิจการประชุมกับ CEO ประชุมกับผู้จัดการฝ่ายต่างๆเนี่ย
ครับ
ค่ะเขาก็ให้โอกาสพนักงานขายเนี่ยค่ะได้
อืม
พูดได้เล่าให้ฟังว่าเออลูกค้ามีความต้องการอย่างไรอยากให้บริษัทมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆไหมหรือว่าผลิตภัณฑ์ปัจจุบันเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะพนักงานเขาก็ได้แบบพูดได้เล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาก็สังเกตดูว่าโอ้โหพนักงานเขานี่จะแบบ เต็มใจที่จะพูดเลยแล้วก็พูดให้
อืม
CEO ฟังอะไรเงี้ยค่ะ
แววตาเป็นประกาย
ใช่ค่ะในห้องประชุมเนี่ยโอ้โหผู้บริหารทั้งหลายคนฟังเขาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า
ครับ
มีความสำคัญนะ
ครับ
ผู้บริหารยอมรับเขานะเนี่ยค่ะแล้วสิ่งที่เขาพูดเนี่ยก็เป็นประโยชน์กับ
ครับ ครับ
บริษัทนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือหนึ่งในตัวอย่างของความภาคภูมิใจมากกว่าเม็ดเงิน
ใช
ครับ
่ค่ะใช่ครับเหมือนผู้บริหารยอมรับเขาอย่างเงี้ยนะคะให้เขาได้อธิบายงานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับบริษัท
ครับ
เนี่ยค่ะ
แล้วในส่วนของหน้าที่ของผู้บริหารนี่ต้องทำยังไงบ้างครับ นอกจากฟังแล้วต้องชื่นชมต้องอะไร
อ๋อค่ะฟังแล้วก็นำมาประยุกต์ นำมาพัฒนาเพื่อปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของตัวเองค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะเพราะว่าตัวผู้บริหารไม่ได้ลงไปแบบลงไปพบพนักงานโดยตรงไงคะ
อืม ครับ
ค่ะก็เป็นพนักงานเนี่ยที่เป็นคนไปพบ กับลูกค้าโดยตรงผู้บริหารก็อาจจะวางแผนในห้องแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมเห็นผู้บริหารส่วนหนึ่ง ก็เป็นคนที่ EQ ดี
ค่ะ
กล้าที่จะเอ่ยปากชมพนักงานใช้คำว่ากล้าเลยนะครับ
โอ้ค่ะ
บางคนก็แบบกลัวพนักงานจะเหลิง
กล้าเลยนะ อื
มันยังไงเราจะมีวิธีการแก้ยังไงครับประเด็นนี้
ม อ๋อเราอาจจะก็อาจจะชมเป็นกาลเทศะไหมคะคือไม่ใช่ชมแบบยกยอ
ฮะ
เออเคยอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะเขาบอกเหมือนกันนะคะว่าผู้บริหารเนี่ย
อืม
ต้องอะไรนะคะประหยัดคำด่าหรือประหยัดคำตำหนิอะไรเงี้ยค่ะ
ประหยัดคำตำหนินะฮะอ่า
ค่ะแต่ไม่ประหยัดคำชม ค่ะแต่นี้เวลานำไปใช้ก็อาจจะต้องดูกาลเทศะด้วยไหมคะ
ผมว่า อ่า ครับ ครับ
ถ้าชมพร่ำเพรื่อเดี๋ยวพนักงานอาจจะคิดว่าเฮ้ยยอเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ค่ะเมื่อเขาเราอาจจะชมตอนที่เขา ทำงานชิ้นหนึ่งแล้วประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ชมก็ชมท่ามกลาง ที่ประชุมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พนักงานจะรู้สึกแบบ
อืม
ภูมิใจมากเงี้ยค่ะแล้วเขาก็จะทุ่มเทให้กับงานของเขา
อาจจะมี ทุ่มเท ครับ
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าผู้บริหารส่วนหนึ่งอีโก้สูงเกินไปจนไม่อยากจะชมพนักงาน
อืมก็มีนะคะ
ครับ เราจะมีวิธีแก้ประเด็นนี้ยังไงบ้างครับ
ใช่ คือเราอาจจะให้ผู้บริหารเขาคิดไหมคะว่า
ครับ
สมัยที่เขายังเป็นลูกน้อง
ครับ
นะคะเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ย
ครับ
เวลาทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ยคิดไหมคะว่าเออหัวหน้าตัวเองชมไหมอยากได้รับคำชมไหม
อืม ครับ
ให้ลองนึกย้อนหน่อยละกัน
ครับ
แล้วก็มาปฏิบัติกับพนักงานปัจจุบัน
ไม่ต้องกลัวเหลิง
ใช่ค่ะค่ะไม่ต้องกลัวเหลิง
ครับ
ชมเป็นงานงานนะคะเป็นกาลเทศะ
ครับ
นะคะ
ด้วยความจริงใจด้วย
อ่าใช่ค่ะอันเนี้ยแน่นอน
ครับ ผมว่าแววตาในการชื่นชมนี่สำคัญเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับต้องจริงใจด้วย
อืมใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ต้องชมคำพูดแล้วก็แววตาด้วย
ใช่ครับ
นะคะแล้วยิ่งถ้าชมในที่ประชุมนะคะ
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะฮะ
อืม
บางครั้งการตบไหล่เบาๆ ก็น่าจะเป็น
โอ้อย่างนี้ก็ได้ค่ะได้ได้ได้ภาษากาย
ครับได้เหมือนกันนะครับ ภาษากายครับ
อ่าได้ค่ะได้
ครับ แสดงว่าประเด็นนี้อาจารย์กำลังจะบอกผมว่าผู้บริหารเนี่ยต้องเข้าใจลูกจ้าง
อืม
มีความเป็นลูกจ้างอยู่ในตัวด้วย
ใช่ค่ะ
และลูกจ้างลูกน้องเนี่ยก็ต้องมีวิญญาณของเถ้าแก่อยู่ในตัวด้วย
อืมค่ะวิญญาณของเจ้าของกิจการอะไรด้วยใช่
ครับ
เคยเคยเคย
ประเด็น เชิญครับ
เคย ดูทีวีนะคะน่าจะเป็นดรเสรีวงษ์มณฑานะคะ
ครับ
นะทราบไหมคะดรเสรีวงษ์มณฑานะคะท่านมีชื่อเสียงมากนะคะ
ครับครับ ครับ
พูดไว้ในรายการ ทีวีค่ะบอกว่าอะไรพวกพนักงานเนี่ยอะไรชอบแบบเหมือนกับว่าทำงานแบบวิญญาณพนักงาน
ครับ ครับ
ไม่มีวิญญาณของเจ้าของกิจการไม่มีวิญญาณของเถ้าแก่
ครับ
มา8 โมงปั๊บ นั่งทำงาน
ครับ
พอ5 โมงเย็นปุ๊บ สะพายกระเป๋าออกเนี่ยอันนี้เรียกว่าไม่มีวิญญาณของเจ้าของกิจการ
ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้ก็อยากจะฝากพวกพนักงานรุ่นใหม่ๆไว้เหมือนกันว่า
ครับ
บางทีก็ต้องมีวิญญาณของเจ้าของกิจการด้วย
ครับ
ถ้าทำงานอะไรไม่เสร็จถึงแม้จะ5 โมงเย็นแล้วเงี้ยเราก็แสดงน้ำใจก็คือทำงานต่อไป
อืม ครับ
เนี่ยค่ะจนงานนั้นเสร็จ
ครับ
เนี่ยก็ต้องไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องได้ overtime
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือมีใจอะไรเขาเรียกอะไรให้ give ใช่ไหม คะเป็นผู้ให้
give and take
ใช่อย่า take มาก
อย่า take มาก
ค่ะเด็กรุ่นใหม่นี่ก็จะ
ครับ
take นะคะ
ตอนหลังพัฒนาเป็น give and give
อ่าค่ะค่ะ give and give
ให้กับให้เลยนะฮะ
ค่ะใช่ใช่
ให้กับให้ ผมว่าถ้าสังคมไหนองค์กรไหนมีการให้ซึ่งกันและกันตลอดเวลา
อืม
องค์กรนั้นจะอุดมไปด้วยความสุข
น่าอยู่มาก
น่าอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ประเด็นนี้ผมว่าถ้าในส่วนของผู้บริหารนี่อาจจะต้องเข้าใจลูกน้องอีกด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ว่าเขาต้องการอะไร
ใช่
เงินเดือนจ่ายค่าจ้างเพียงพอไหม
อ่าค่ะค่ะใช่อันดับแรกนะคะเราจะต้องให้เงินเดือนที่พอเพียงกับการเลี้ยงชีพเขา
เนาะเพียง ครับ ครับครับ
นะคะใช่
ครับ
แล้วจากนั้นก็เราก็เนี่ยให้ความสำคัญกับเขา
ครับ
ให้เขามีโอกาสแสดงความคิดเห็นให้เขามีส่วนร่วม
อืม ครับ
อย่างเงี้ยค่ะในการ คิดวางแผนงานเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อเขาจะได้คิดว่าเออแผนเนี่ยมันไม่ใช่แผนของผู้บริหารเนี่ย
อืม
มันเป็นแผนของเขาด้วย
เขาด้วย
นะคะเขาได้ร่วม วางแผนด้วยเขาก็จะอยากจะทำตามแผนนั้น อย่างเนี้ยค่ะ
แสดงว่าประเด็นการมีส่วนร่วมและการยอมรับรวมทั้งคำชื่นชม
อืม
จะเป็นส่วนสำคัญมาก
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ